สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ฝืนลากชิงเกมประมุขนิติบัญญัติ ระวังมือที่มองไม่เห็น ช่วยปิดเกมในสภา การเจรจาแกนนำสองพรรคปมเก้าอี้ประธานสภา ในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้ หากไม่ลงตัว อาจต้องโหวตในสภา เมื่อถึงจุดนั้นย่อมมีมือที่มองไม่เห็นเกิดขึ้น และจะมีผลสะเทือนถึงการเลือกนายกรัฐมนตรี กติกาการเลือกประธานสภามีความเฉพาะเจาะจง ไม่เหมือนการเลือกนายก ทำให้ผลของการคัดเลือกมีโอกาสพลิกผันได้เสมอ ไม่ว่าจะตกลงกันจากนอกสภามากันอย่างไรก็ตาม หนึ่ง การลงคะแนนเป็นการลงคะแนนลับ คุมเสียงยากมาก และจับมือใครดมไม่ได้ ว่าใครโหวตให้ใคร สอง การเสนอชื่อ โดยปกติพรรคจะไม่เสนอชื่อคนของตัวเอง เรื่องนี้เป็นธรรมเนียมเพราะประธานสภารองประธานสภาต้องเป็นกลาง ถือว่าเป็นประธานของสมาชิกทุกคน ไม่ใช่ของพรรคใดพรรคหนึ่ง จึงนิยมให้สสต่างพรรคเสนอชื่อผู้เหมาะสมเป็นประธานสภา รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า วรรคสอง บัญญัติว่า ประธานสภาผู้แทนราษฎร ประธานวุฒิสภา และผู้ทำหน้าที่ต้องวางตนเป็นกลางในการปฏิบัติหน้าที่ สาม ไม่ว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลจะตกลงกันได้หรือไม่ อาจเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้น มีสสที่ไม่ใช่ฝ่ายว่าที่พรรคร่วมรัฐบาล เสนอชื่อคนของเพื่อไทยเป็นประธานสภา ซึ่งอาจแข่งกับคนของก้าวไกลที่ตกลงกันไว้ว่าจะเสนอ เผลอๆฝ่ายว่าที่พรรคร่วมรัฐบาล อาจต้องโหวตแข่งกันเอง คนของก้าวไกลกับเพื่อไทย หรือรวมถึงอาจารย์วันนอร์ด้วย หากฝ่ายเพื่อไทยชนะได้เสียงสนับสนุนมากกว่า ซึ่งตรวจสอบไม่ชัดว่าเป็นเสียงฝ่ายเดียวกันไปลงให้เพื่อไทยด้วยหรือเปล่า ก้าวไกลจะสูญเสียสถานะการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลไปเลย หลังจากนั้นจะเป็นงานยากในการประชุมรัฐสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรี ขั้นตอนการเลือกประธานสภาเป็นไปตามข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นฉบับปัจจุบัน หมวดหนึ่ง การเลือกประธานสภาและรองประธานสภา ข้อ ห้า ถึงข้อ แปด สรุปสาระสำคัญดังนี้ การเลือกประธานสภาและรองประธานสภาครั้งแรก ให้เลขาธิการสภาเชิญสมาชิกที่มีอายุสูงสุด ซึ่งอยู่ในห้องประชุมเป็นประธานชั่วคราว เพื่อดำเนินการเลือกประธานและรองประธานสภา สมาชิกสสแต่ละคนมีสิทธิเสนอชื่อสมาชิกได้หนึ่งชื่อเพื่อดำรงตำแหน่งประธานสภาโดยต้องมีสมาชิกรับรองไม่น้อยกว่ายี่สิบคน เสนอกี่คนก็ได้ ถ้าประธานชั่วคราวได้รับการเสนอชื่อเป็นประธานสภาให้สมาชิกที่มีอายุสูงสุดลำดับถัดไปซึ่งอยู่ในที่ประชุมมาทำหน้าที่ประธานชั่วคราวแทน ให้ผู้ถูกเสนอชื่อแสดงวิสัยทัศน์ภายในเวลาที่ประธานชั่วคราวกำหนด โดยไม่มีการอภิปราย ถ้ามีการเสนอชื่อเพียงชื่อเดียวให้ถือว่าผู้ถูกเสนอชื่อเป็นผู้ได้รับเลือก ถ้ามีการเสนอหลายชื่อให้ออกเสียงลงคะแนนเป็นการลับ ให้ประธานชั่วคราวประกาศชื่อผู้ได้รับเลือกต่อที่ประชุมการเลือกรองประธานให้ทำแบบเดียวกัน เมื่อได้ชื่อประธานและรองประธานสภาแล้วเลขาธิการสภาส่งชื่อไปที่นายกในที่นี้คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเพื่อนำขึ้นกราบบังคมทูลขอขอบคุณข้อมูลจากเนชั่นออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ